เชื่อความศรัทธามันโดนสะสมมาไม่เท่ากัน ก็แตกต่างเรื่องหน้าที่การงาน
แต่ห้องนี้ปู่ไม่ได้สอนธรรมใช่ไหมคะไปสอนอ๋ออันนี้จะเข้านิโรธอย่างเดียวใช่ไหมคะปู่
ก็เพราะอะไร ครับ แล้วก็เปิดให้คนอินเดียมากราบไหว้ทุกวันจันทร์มันจะมีช่วงหน้าเดือนเดือนเดือนของพระศิวะเดือนของพิฆเนศ
โอ้ ที่เหมือนทำเหมือนที่ประเทศอินเดียใช่ไหมคะ
ครับมันก็จะศักดิ์สิทธิ์ เอาไว้นั่งเจริญธรรมเจริญกรรมฐานเจริญวิปัสสนา
แต่เหมือนเมืองเมืองเมืองสวรรค์ที่อยู่บนบนท้องนี่เลยอะ <laughs> จำลองออกมาแบบ แบบได้งามมากอะ
ครับเดี๋ยวจะมาซื้อต้นไม้ดิแม่ใบไม้เนี่ยเอามาหนึ่งร้อยใส่ให้เต็มเลยเป็นแผ่นนะครับ เอามาหมดเลยเหรอ ไม่คัดเลยเหรอ แล้วตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ เออเอาล้อมล้อมบนเลยนะเอาครอบครัวขึ้นบนเลยไอ้ตรงตรงตรงสิ่งลึงอ่ะเอาขึ้นแทน เออ เออเพราะพ่อแม่มาเดี๋ยวขอบคุณอย่างสูง
เข้ายี่สิบเอ็ดเดือนหน้าออกวันที่สิบสอง
ส่วนมากเป็นอย่างนี้อยู่แม่ ส่วนมากมันเกิดจากสาเหตุอย่างนี้เกิดจากสาเหตุที่คนเวลาเขาศรัทธา พอศรัทธาปุ๊บ มันมันมันเขาเรียกว่าโชคทำดี กับทำดีและมีโชคคนละอย่าง โชคทำดี
จ้ะ
กับทำดีและมีโชคคนละอย่าง คนเราก็ได้โชคค่อยทำดีแต่ทำดีเนี่ยและมีโชค คนละอย่างครับ
ใช่ค่ะปู่
ทีนี้เมื่อคนศรัทธาในในองค์ญาณเนี่ยไปนั่งไปนั่งถามชะตาชีวิต ก็ไปเจอจริตธรรมจริตที่ตัวเองอ่ะ มีสัญญาแห่งกรรม ก็บอกว่ามีญาณนู้นญาณนี้ญาณอะไรมากมาย แต่ แต่ แต่ไม่มีความ มีสัจจะเมื่อหวังว่าบูชาแล้วตัวเองจะดีขึ้น ส่วนที่คนพูดนะหวังจะขายของและหวังว่าจะมีลูกศิษย์ แค่ทักแม่นทายแม่น เลยเกิดเลยเกิดว่าเธอมีองค์นู้นองค์นี้มานะปู่ไม่เคยเถียงเรื่องนี้แต่ปู่จะสอนให้คนมีสติ ทีนี้เมื่อเมื่อเมื่อชีวิตคนเรามันเปลี่ยนไปตามรอบเดือนรอบปีรอบวันนะแม่ เออเขาเลยอ่ะพอไม่ได้ดังใจอ่ะเขาเลยเอาวัตถุมงคลมาทิ้ง มาฝากปู่ไว้นะ
คืออันนี้มีแต่เข้ามาฝากปู่ไว้หมด
เขามาฝากไว้ครับ ไม่ใช่ของหลวงปู่ครับ
หนูนึกว่าของหลวงปู่
อ๋อไม่ครับบางทีพ่อแม่บูชาดีพ่อแม่ปฏิบัติดีพ่อแม่มีสัตว์แต่มาถึงลูกแล้วลูกไม่เคยเชื่อมั่นและศรัทธาพวกนี้ทำให้เกิด อ่า ภัยพิบัติทำให้ญาณทิพย์เทวดาทิพย์ลงสู่ร่างกายแล้วก็พุทเที่ยวไปหาหมอดูไปหาอะไรทักพอทักปุ๊บจะเริ่มเสียตังค์อีกถอดถอนอีก ทีนี้ เมื่อเห็นไอ้ตรงเนี้ยสวยงามเขาเลยมาทิ้งให้หลวงปู่ หลวงปู่ก็ทำยังไงให้มันเหมาะกับกับวัตถุมงคลเหมาะไงก็กับสถานที่ ปู่เลยเกิดสร้างขึ้นเป็นเมืองของมหาเทพ นี่คือที่มาครับโยมแม่ไม่เกี่ยวกับหลวงปู่เลย
<laughs>
เกี่ยวทุกอย่างแหละ ถ้าหลวงปู่ไม่เกี่ยวมันจะเป็นขึ้นได้ขนาดนี้เหรอ
เราเป็นแค่เป็นผู้นำในหลักธรรม เราก็แค่อยากจะทำให้ให้บุคคลทั่วไปได้ได้เห็น
แต่รู้แล้วไม่เห็นไม่ชอบศรัทธารักอ่ะคุณจะรู้ไหมว่ารักอ่ะ
เป็นบุญสัมพันธ์ครับโยมแม่เป็นบุญสัมพันธ์ บุญที่เคยบุญที่เคยเคยฟังธรรมและบุญที่เคยเคยมีอะไรบางอย่างที่เคยผูกพันกันมาในสภาวะของกุศลบุญ
เรารู้สึกว่ารักก็ถูกตา
ครับกุศลบุญครับมันเป็นกุศลบุญเมื่อเป็นเป็นกุศลบุญแล้วเนี่ยมันก็เกิดจากกับกับชีวิตคนเราเนี่ยมันเคยผูกพันกันหลายภพหลายภูมิ มันเลยเกิดจริงๆแล้วเกิดจากเมตตาจิตมากกว่าโยมแม่
บางทีก็เหมือนที่เราไปดูเช่าบ้านเนี่ยไปดูปุ๊บบ้านนี้ไม่ชอบเลยเข้าไปอ้าวด้านนี้ชอบประเภทนั้นนะคะ
ครับ ครับมันเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกเขาเรียกอะไร เป็นกุศลบุญ เขาเรียกถูกถูกอะไรถูกสัญญาจิต อ่า ทำให้เกิดเกิดมีนั่งแล้วเกิดสบายใจเกิดเกิดสัญญาในใจเกิดสัญญาในวาสนาเลยเกิดตัวนี้ขึ้นมาอยู่ไหม บางทีบางคนมาแล้วถูกฉลากถูกโฉลกสถานที่มาถูกวันถูกวันถูกเดือนถูกปีถูกเวลาทำให้ชีวิตอ่ะ กลับไปหนึ่งแข็งแรงสอง ลูกหลานเกรงกลัวในบุญกุศล อย่าอย่าจงจำไว้ลูกหลานคนไหนดื้อที่เราบอกไม่ค่อยเชื่อ มันไม่เกี่ยวอะไรครับเพราะเราไม่ได้สร้างบุญกุศล ทำให้เทวดาประจำตัวลูกหลานเนี่ยไม่เกรงกลัวในเทวดาตัวเรา
อ๋องั้นก็มีเพื่อนบ้านอยู่คนเขาเขาไม่ชอบดูแม่แสดงว่าเราไม่ได้สร้างให้เขา
ใช่ไม่ได้สร้างให้เขาเขาโยมแม่
แล้วทำไงก็จะรัก
จริงๆแล้วจริงๆแล้วการสร้างบุญให้กับบุคคลทั่วไปอ่ะอยากให้เจ้ากรรมนายเวรหรืออยากให้สังขารโยมแม่ต้องเขาเรียกส่งบุญ ข้าพเจ้าชื่อนี้นามนี้ขอกุศลผลบุญ ขอกุศล
ให้กับเขานะ
ส่งให้กับเทวดาประจำตัวของนางสาว
คนนั้นนะ
นางครับเพื่อให้เทวดาประจำตัวของบุคคลนั้น ลดทิฏฐิ
อ๋อ
เขามีทิฏฐิโยมแม่
ใช่ใช่ใช่
ทิฏฐิเยอะ
ใช่
ครับทิฏฐิมากหนึ่งอิจฉาสองริษยาเขามีทิฏฐิครับแม่
เป๊ะเลย
ไม่แม่แม่อยากพูดเฉยๆครับ
เป๊ะเลย เป๊ะ
เมื่อเมื่อมีทิฏฐิทิฏฐิเขาเกิดมากขึ้นทิฏฐิเขาอะไรมากขึ้นทำให้ตัวเขาเนี่ยทิฏฐินั้นมันไม่เกิดตัวตัวอะไรตัวอโหสิให้ นั่งนั่งพิงครับนั่งพิงกันนายืดขาได้ครับ มันหนาวสั่นทั้งตัวแหละครับเพราะมันใกล้ปลายปีแล้ว เวลาเวลาคนเรามันตกวาระของกรรม มันก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยมันจะไม่สบาย บุคคลใดก็แล้วแต่บุคคลใดแล้วแต่ที่เคยเถียงบิดามารดาทำให้พ่อแม่เสียใจบุคคลนั้นวาระของของของกรรม กรรมตัวนี้จะเข้ามาทางร่างกายให้เจ็บปวดรวดร้าวในกระดูก มันจะรวดร้าวในกระดูก
แล้วแม่ก็ต้องจะต้องดีมากแต่จะมาก็จำได้มันไม่ได้
หนาวมากหนาวมากหนาวมากหนาวครับหนาวเหมือนอย่างอยู่ในบาดาลนะครับหนาวอย่างอยู่ในในน้ำอ่ะมันหนาวเหน็บหนาวใน คือธรรมดาครับ เออนั่งใกล้ๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง จำปู่ไว้นะ กฎแห่งกรรมนำไปในชีวิตจะถูกหรือผิดกฎแห่งกรรมจำแนกให้จะไปนรกหรือสวรรค์จัดสรรไปยังไม่ตายหมดสังขารกรรมก็ต้องได้รับเหมือนธรรมจักรแห่งกรรม อันมนุษย์เกิดมานั้นมีฐานของบุญกุศลคือทานศีลภาวนาเป็นรากแก่นของจิตที่สะสมอันมนุษย์เกิดมานั้นมีวิบากกรรมติดตามมาวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมพุทธองค์สมณะโคดมท่านบอกว่าให้เกิดมาใช้กรรมไม่ได้เกิดมาเสวยสุข กรรมหนักกรรมเบากรรมชั่วกรรมเลวอยู่ที่พึงสติเท่านั้นจงผ่านพ้นวิบากกรรมนี้ด้วยความอดทนและแผ่เมตตาให้ตัวเองเยอะๆมันถึงจะผ่านไปได้ อย่าเที่ยววิ่งหายาหาหมออย่าเที่ยววิ่งให้ใจมันท้อ มันเจริญจิตเจริญกายนั่งภาวนาให้รู้ว่าเกิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สมณะโคดมครูบาอาจารย์สอนว่าพุทโธพุทโธตัวนี้รู้รู้รู้ตื่นตื่นตื่นเบิกเบิกซะในสิ่งที่เป็น เมื่อเราเป็นอะไรมาเรายอมรับมันถ้าเราจะหมดลมหายใจในขณะบวชขณะเรียนขณะปฏิบัติเป็นบุญกุศลมากมามากกว่าหมดในขณะขับรถไปและไปเที่ยวนอนตายไร้เหตุผล ถ้าคนจะตายอะตายพึงมีสติตายไม่ต้องวกวนเกิดเป็นคนทุกคนก็ต้องตายไม่เว้นกัน จะเด็กจะหนุ่มจะสาวจะแข็งแรงแค่ไหนถ้าขาดสติ ไม่รู้จักทานศีลภาวนามันไม่ใช่ผู้มีบุญมาเกิด จงทนอดทนเอาเถิดหญิงแม่ชี ให้รู้มันเป็นไฉน อันตัวเราอ่ะมันเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกุ้งหอยปูปลาแต่เราเป็นคนมีตัวรู้มันสู้สติและปัญญา วันนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อย่าท้อมันแม่ สุขในจิตสุขในกายสุขในอารมณ์เกิดมาใช้กรรมหนอ ขอบุญกุศลบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เคยร่วมกันมาให้อาการหายเจ็บไข้ได้ป่วยแพ้ไปด้วยบารมีของสมณะโคดม เห็นยัง